ครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ จากวัดภูผาเหล็กนะท่านผู้ชมนะครับ ครับ ด้านในนะครับท่านผู้ชมนะครับ ด้านในในผลิตภัณฑ์นะครับ หลวงที่วัดภูผาเหล็กนะท่านผู้ชมนะครับ นี่ผมมีโอกาสพาพี่พาน้องนะครับ มากราบนมัสการในผลิตภัณฑ์นะครับของหลวงปู่ครับ ท่านผู้ชมครับ ครับ ในท่านผู้ชมนะครับ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ พี่น้องมากราบมาไหว้นะครับ ครับ ผลิตภัณฑ์หลวงปู่นะครับ อัฐบริขารของหลวงปู่นะท่านผู้ชมนะครับ บริขารหลวงปู่นะครับท่านผู้ชม เป็นยาสมุนไพรนะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่หลวงปู่เขาใส่นะครับ ยาสมุนไพรนะครับ ใช้ในการบำบัดรักษาโรคครับท่านผู้ชมนะครับ สาธุเด้อนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ ตลอดทั้งตัวผู้ข้าผู้ถ่ายทำนะครับ จงได้อานิสงส์ส่วนบุญในการมากราบมาไหว้นะครับ นมัสการหลวงปู่ในมื้อนี้นะท่านผู้ชมนะครับ นี่จะเป็นบริขารต่างๆนะครับของหลวงปู่นะครับ ที่ศรัทธาตลอดทั้งลูกศิษย์ลูกหานะครับ เพิ่นเก็บไว้นะครับ เพื่อการเป็นการระลึกถึงครูบาอาจารย์นะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะท่านผู้ชมนะครับ ของหลวงปู่เฮานะท่านผู้ชมนะครับ หลวงปู่นะครับ รูปหล่อหลวงปู่นะครับ ไป มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องนะครับ เลาะนะครับ ครับ วันนี้ก็จะเป็นรอบนะครับ รอบบริเวณด้านนอก มื้อนี้มีโอกาสนะครับ พาพี่พาน้องนะครับ มากราบนมัสการนะครับ ครับ กำลังสิพาพี่น้องนะครับ ไปชมนะครับ วังพญานาคนะครับ ที่วัดภูผาเหล็กนะท่านผู้ชมนะครับ โอ้ หนามากพี่น้องนะครับ อากาศร่มรื่นดีอีหลีนะครับ พี่น้องนะครับ วัดนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ สะอาดสะอ้านน่ามาท่านผู้ชมนะครับ วัดพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับท่านผู้ชมครับ ก้อนหินนะครับ ก้อนหินโขดหินพี่น้องนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นก้อนหินเป็นถ้ำนะครับ เพิ่นเฮ็ดไว้นะท่านผู้ชมนะครับ ครับ วัดภูผาเหล็กนะท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้โอกาสพาพี่พาน้องนะครับ มาวัดภูผาเหล็กนะครับ อันนี้ก็จะเป็นศาลานะท่านผู้ชมนะครับ ศาลานะครับ ครับ ศาลานะครับ ผมบ่แน่ใจว่าเพิ่นจะเปิดให้เข้าบ่นะครับ นะครับ รู้สึกเพิ่นจะปิดนะครับ ศาลานี่นะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะเบิ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทางของศาลานะท่านผู้ชมนะครับ อ๋อ เพิ่นเปิดแล้วครับ นี่ครับ ศาลานะท่านผู้ชมนะครับ โอ้ ศาลาใหญ่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ ศาลาครับ เป็นศาลานะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ เป็นศาลาครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ ที่ศาลานะครับ ก็จะมีนะครับ พระบรมสารีริกธาตุนะท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ น่าให้ความเคารพเลื่อมใสเป็นอย่างยิ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ พระบรมสารีริกธาตุนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครับ ก็รูปหล่อหลวงปู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ รูปหล่อหลวงปู่นะครับ นะครับ บริเวณศาลานะท่านผู้ชมนะ ก็จะมีโขดหินก้อนหินนะครับ นะครับ วัดถ้ำพวงนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านนอกของศาลานะครับท่านผู้ชมนะครับ มา ผมจะพาพี่น้องนะครับ เลาะชมนะครับ วัดถ้ำพวงนะท่านผู้ชมนะครับ ครับ วัดถ้ำพวง วัดภูผาเหล็กของเราท่านผู้ชมนะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณวัดนะท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ วัดถ้ำพวง หมายความ หมายความนาให้ความเคารพเลื่อมใสเป็นอย่างยิ่งนะครับ แต่มาให้พี่น้องเอ้ยนะ มากราบมาไหว้นะครับ ถึงบ่แม่นแม้จะบ่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว แต่ก็เป็นสถานที่ที่ให้ความเคารพนะครับ เลื่อมใสมากนะครับ เฮ้ย เมื่อยพี่น้อง ครับ นี่ก็จะมีพระเครื่องเนี่ยนะครับ ให้บูชานะครับท่านผู้ชมนะครับ เครื่องให้บูชานะครับ ด้านหน้าของผลิตภัณฑ์นะครับ ทางด้านหน้านะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะมีนะครับ รูปหล่อพ่อแม่ครูอาจารย์นะครับ ให้บูชาได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ บูชาได้นะครับ ก็มี 200 นะครับ 400 นะครับ 800 นะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่หน้าตักนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับผลิตภัณฑ์นะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ วัดถ้ำพวงนะครับท่านผู้ชมนะครับ สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2000 นะครับ 542 ท่านผู้ชมนะครับ เจดีย์นะครับ สิริมหามายานะครับ นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมข้างในครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นเจดีย์สิริมหามายานะครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้ เพิ่นล็อกไว้นะครับ นะครับ เอาชมด้านนอกก็ได้ท่านผู้ชมนะครับ นะครับ นะครับ ด้านรอบนะครับ บริเวณนะครับ โอ้ยนะครับ บรรยากาศนะครับ นะครับ มีจุดชมวิวพร้อมนะท่านผู้ชมนะครับ บ่ธรรมดานะครับ วัดนี้พี่น้องนะครับ นี่ครับ เจดีย์ของนะครับ สิริมหามายานะครับ สิริมหามายาก็คือพระมารดาของสัมมาพุทธเจ้านะท่านผู้ชมนะครับ นะครับ พระมารดานะครับ ของเจ้าชายสิทธัตถะนะครับ บอกง่ายๆนะครับ ซึ่งเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ในช่วงปัจจุบันที่เราได้เคารพกราบไหว้บูชานะครับ ในทุกมื้อนี้นะครับ ก็คือแม่นางสิริมหามายานะท่านผู้ชมนะครับ เป็นพระมารดานะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดแรกนะครับ ผมจะพาพี่น้องนะครับเที่ยวชมนะครับ นะครับ เจดีย์นะครับ ของแม่นางสิริมหามายานะท่านผู้ชมนะครับ นะครับ นี่นะครับ นะครับ แม่นางสิริมหามายานะท่านผู้ชมนะครับ เจ้าชายสิทธัตถะนะครับ หลังจากประสูติแล้วนะครับ เพิ่นก็สามารถนะครับ ย่างก้าวไปได้เจ็ดก้าวนะท่านผู้ชมนะครับ โดยมีดอกบัวรองรับนะท่านผู้ชมนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ที่นี่ก็ที่มีจุดชมวิวนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ย สวยงามพี่น้องนะครับ บรรยากาศนะครับ โอ้ ครับ บ่แพ้ทางเหนือนะครับ ครับ นี่ครับ เป็นจุดชมวิวนะครับ ที่วัดถ้ำพวงนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ จุดชมวิวนะครับ สวยงามมากนะครับ พี่น้องนะครับ สวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นจุดชมวิวนะครับ ที่วัดถ้ำพวงนะครับ หรือว่าภูผาเหล็กนะท่านผู้ชมนะครับ นะครับ จุดชมวิวนี่สวยมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็จะเป็นมหาเจดีย์นะท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ เหมือนที่ประเทศอินเดียเป๊ะเลยนะท่านผู้ชมนะครับ นะครับ สวยงามมากพี่น้องนะครับ เจดีย์นะครับ เหมือนอยู่ประเทศอินเดียนะครับ พี่น้องนะครับ บ่มีผิดนะครับ เป๊ะเลยนะครับ พระศรีมหาโพธิ์นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าอยู่ประเทศอินเดียนะท่านผู้ชมนะครับ บ่ต้องไปฮอดประเทศอินเดียนะครับ ครับ มาแล้วที่วัดถ้ำพวงนะท่านผู้ชมนะครับ มา พาพี่น้องเข้าไปทางด้านในนะพี่น้องนะครับ นี่ก็เป็นด้านในของเจดีย์ท่านผู้ชมนะครับ ครับ ครับ จะเป็นบริเวณด้านในของเจดีย์นะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ เจดีย์ศรีมหาโพธิ์พี่น้อง งามคัก ครับ ก็จะมีนะครับ พระบรมสารีริกธาตุนะครับท่านผู้ชมนะครับ ด้านในของเจดีย์นะครับ ก็จะเป็นโมคคัลลาสารีบุตรนะครับ สวยงามมากนะครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิหารพระปรางเลไลนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะเป็นประวัติเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่วัดถ้ำพวงเพิ่นสร้างไว้นะครับ เป็นวัดประวัติเลยนะครับ ตั้งแต่ประสูตินะครับ จนถึงปรินิพพานนะครับ เพิ่นสร้างไว้นะครับ ที่วัดถ้ำพวงนะครับ พี่น้องนะครับ วิหารพระปรางนะครับ เป็นวิหารพระปรางนะครับ เพิ่นสร้างไว้นะครับ ก็มาศึกษามานะท่านผู้ชมนะครับ มาศึกษามากราบมาไหว้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่วัดถ้ำพวงเด้อนะครับท่านผู้ชมนะครับ สงกรานต์เนี่ยถ้ามีโอกาสนะครับ ท่านก็มากราบมาไหว้ได้นะครับ ที่วัดถ้ำพวงนะครับ เพิ่นก็ได้สร้างไว้นะครับ ตั้งแต่พุ้นละครับ เริ่มตั้งแต่ประสูตินะครับ จนถึงปรินิพพานนะครับท่านผู้ชมนะครับ ท่านมาศึกษามันดีๆนะครับ นะครับ อยู่นี่ก็สิมีเสือตัวหนึ่งนอนเฝ้าอยู่นี่พี่น้องนะครับ เสือตัวนี้บ่ไปไสพี่น้องนะครับ สิเฝ้านะครับ อยู่ประจำนะครับ เสือตัวนี้นะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นเจดีย์นะครับ ปฐมเทศนานะครับ นะครับ เจดีย์ปฐมเทศนานะท่านผู้ชมนะครับ นะครับ นี่นะครับ โอ้ย สวยงามมากนะครับท่านผู้ชมนะครับ น่าให้ความเคารพเลื่อมใสเป็นอย่างสูงนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ ปฐมเทศนานะครับ ครับ หลังจากพระพุทธเจ้านะครับตรัสรู้แล้วนะครับ ก็จะเป็นปฐมเทศนานะครับ นะครับ สวยงามพี่น้องนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ น่าให้ความเคารพเลื่อมใสเป็นอย่างสูงนะครับ ว่ามันยิ่งนะครับ สูงเลยครับ สูงมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ บ่ต้องไปประเทศอินเดียท่านผู้ชมนะครับ อยู่นี่มีให้ท่านพี่น้องได้มากราบมาไหว้นะครับ นะครับ พาพี่น้องเข้าเบิ่งในด้านในของเจดีย์นะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านในนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ บริเวณด้านในนะครับ ด้านในเจดีย์นะครับท่านผู้ชมครับ ด้านในเจดีย์พี่น้องนะครับ น่าให้ความเคารพนะครับ เป็นอันสูงมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ บ่ต้องไปฮอดประเทศอินเดียพี่น้องเอ้ยนะครับ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ พระพุทธเจ้าพี่น้องนะครับ พี่น้องนะครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นเจดีย์นะครับ นะครับ เจดีย์ปฐมเทศนานะครับท่านผู้ชมนะครับ เจดีย์ปฐมเทศนานะครับ ที่วัดถ้ำพวงเด้อพี่น้องนะครับ วัดถ้ำพวงนะท่านผู้ชมนะครับ ครับ บริเวณรอบเจดีย์นะท่านผู้ชมนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นปรางของปรินิพพานของพระพุทธเจ้านะครับท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ มากราบมาไหว้นะครับ ที่วัดถ้ำพวงได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ มีให้พี่น้องได้กราบได้ไหว้นะครับ ตั้งแต่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานนะครับ อยู่นี่พี่น้องนะครับ บ่ว่าสิเป็นเจดีย์ปฐมเทศนานะครับ ท่านผู้ชมนะครับ มหาเจดีย์นะครับ อยู่นี่มีครบนะครับ พี่น้องนะครับ มามานะครับ พี่น้องนะครับ สงกรานต์มากราบมาไหว้เนี่ยนะท่านผู้ชมนะครับ นะครับ มื้อนี้นะครับ ดำรงชาแนล98 มีโอกาสพาพี่น้องนะครับ มาแวะมาเที่ยวมาชมมากราบมาไหว้นะครับ นะครับ พร้อมทั้งผลิตภัณฑ์นะครับ ครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านผู้ชมนะครับ ประวัตินะครับ พุทธประวัตินะครับ ท่านผู้ชมนะครับ เริ่มตั้งแต่ประสูตินะครับ พี่น้องนะครับ ถึงปรินิพพานนะท่านผู้ชมนะครับ
ครับ ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆ ท่านที่รับชมช่องดำรงชาแนล98 เพื่อเป็นกำลังใจช่อง ช่วยกดไลค์ ช่วยกดแชร์ ช่วยกดติดตามนะครับ มื้อนี้ผมมีโอกาสได้พาพี่พาน้องนะครับ มาแวะมากราบมาไหว้นะครับ พุทธเจดีย์นะครับ ตลอดทั้งผลิตภัณฑ์นะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ที่ภูผาเหล็กนะครับ ของหลวงปู่วันเฮานะครับ ท่านผู้ชมนะครับ สำหรับมื้อนี้ผมขอยุติการถ่ายทำแต่เพียงนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ นี่ก็จะเป็นเจดีย์นะครับ ปฐมเทศนานะครับ นะครับ เจดีย์ปฐมเทศนานะท่านผู้ชมนะครับ นะครับ นี่นะครับ โอ้ย สวยงามมากนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ น่าให้ความเคารพเลื่อมใสเป็นอย่างสูงนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ